จากกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำสั่ง ให้นายทักษิณไปจำคุกใหม่ 1 ปี หลังจากมีประเด็นปัญหาหรือข้อสงสัยทางสังคม ว่านายทักษิณได้ถูกจำคุกจริงหรือไม่ วันนี้เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้วางมาตรฐานไว้ชัดเจน ว่ากรณี ที่นายทักษิณมาพักรักษาตัวชั้น 14 ไม่ถือว่าเป็นการถูกคุมขังในเรือนจำ ต้องไปปฏิบัติ ตามหมายศาลใหม่ แล้วก็เห็นนายทักษิณ ได้เปลี่ยนชุด จากชุด บุคคลทั่วไปธรรมดาเป็นชุดนักโทษเด็ดขาดหรือนักโทษที่อยู่ในเรือนจำคือชุดสีฟ้า ก็ถือว่าได้ปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์และเรือนจำแล้ว ถ้าหากว่านายทักษิณ ปฏิบัติเช่นนี้มาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น แล้วก็จบไปแล้ว แต่ว่าครั้งนั้นนายทักษิณ ถือทิฏฐิ ประกาศไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวก็เลยเป็นปัญหา คาราคาซังยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ จนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องออกคำสั่งใหม่ เพราะฉะนั้นขอให้นายทักษิณได้ยึด แนวทางการปฏิบัติหรือระเบียบของกรมราชทัณฑ์หรือเรือนจำเหมือนกับ นักโทษทั่วไป ต้องทำใจ เมื่ออยู่ในสถานะเป็นนักโทษก็ต้องปฏิบัติตัวแบบนักโทษ จะใช้ความเป็นอภิสิทธิชนหรือนักโทษเทวดาตามที่ เขาว่าไว้เนี่ยไม่ได้ จึงฝากไปถึง นายทักษิณ ให้ทำใจ โทษ1 ปี ไม่นาน ก็หลุดพ้นได้รับการปล่อยตัว ทำใจให้สบายสบาย แล้วก็จะดีเองครับ